ฝากถึงน้าพลพลลัวนะครับ บอกเลยว่าทำอย่างนี้ไม่ถูกเลยครับสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้นะ ฝากแท็กฝากแชร์ให้น้าพลพลลัวที คือผมบอกเลยว่าอย่างเงี้ยไม่ถูก เนี่ยแล้วผลิตมาเนี่ยครับกบยางฟีนิกซ์นะครับ กบยางสาม action แบบเนี้ย แล้วผลิตมาได้ยังไงเนี่ยตัวละร้อยยี่สิบบาทเนี่ย มีทั้งสาม action สามใบหลิวเนี่ยฟีนิกซ์แล้วก็ดูลายนะ ลายอย่างสวยเลย เนี่ย คือบอกเลยนะ น้าพล แกทำอย่างนี้ไม่ถูก มาดู ดูนะครับ เนี่ย สั่งไปอ่ะสองพันตัว ให้ผมมาแค่สองร้อยตัวเนี่ย แล้วดูดิ คนตกปลาเขาก็ทักผมทุกวี่ทุกวันว่าของอ่ะ ไม่พอส่งเขาเนี่ยอย่างเงี้ย กุ้มเลยนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะพลนะพลครับนพลสต็อกไว้เลยนะครับ เป็นแสนตัวผมรับรองว่าอีกยาวรุ่นนี้ แล้วตอนนี้คนถามเยอะมากทั้งหน้าร้านและออนไลน์ตอนนี้ บึม เพราะตอนเนี้ยหลังเนี่ยกำลังจะส่งของให้ลูกค้าแล้วนะครับกำลังจัดเรียงอยู่นะครับ อ่ะ ฝากถึงนักตกปลาด้วยนะครับ รีบๆหน่อยครับ ตอนนี้กำลังกระแสมาแรงนะครับ กบยางฟีนิกซ์กบยางสาม action ตัวเนี้ยแม่งเฮ้ยโคตรเด็ด